ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບບ່າວລຸຍຄົນເກົ່າຄົນເດີມອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກຄວາມຮັກ ແລະ ຄวາມຄິດຮອດໄປຫາພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທີ່ທາງຝັ່ງໄທ ແລະກະຕ່າງປะเทศນຳເນາະ. ຖ້າຫາກພໍ່แม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆ ของบ่าวลุย ได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ของเมืองลาว เมืองไทย และกะหลายๆ ประเทศอยู่ในอาเซียน มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแหละเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆ ในมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปຮັບຟັງเรื่องราวดีๆ ของหนุ่มไทยกับสาวพม่า หรือว่าสาวไทใหญ่เด้เนาะ ก็คือเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านของสาวไทใหญ่ ก็คืออยู่ในฝั่งประเทศพม่าเลยเนาะ ที่ว่าหนุ่มไทยเพิ่นได้ไปยาม ไปหลิ้นบ้านของสาวไทใหญ่ ที่ว่าเพิ่นคบหาเป็นแฟนกันแหละเนาะ แล้วก็ถืกพ่อแม่ทางฝ่ายหญิง ก็คือทางสาวไทใหญ่เนาะ ถืกจับหมั้นหมายอยู่ในบ้านเจ้าสาวเลยทุกคน ປ້າ ບ່າວລຸຍຄິดว่า ປ້າ เพิ่นเฮ็ดอีหยังผิดฮีตคองประเพณีบ่ ถ้าว่าเป็นฮีตคองประเพณีของคนลาว ก็คืออยู่แถวบ้านบ่าวลุยเนาะ ถ้าว่าฝ่ายชายที่ว่ามาเฮ็ดแนวบ่ดีใส่ฝ่ายหญิงเนาะ ที่ว่าเป็นบ่าวสาวนั่นก็จะถืกพ่อแม่จับแต่งงาน หรือว่าหมั้นหมายกันได้เลยเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางประเทศพม่า หรือว่าแถวเชียงตุง ที่ว่าเป็นสาวไทใหญ่นะ ว่าเพิ่นจะมีฮีตคองประเพณีที่ว่าคล้ายคือกับอยู่ที่บ้านทางบ่าวลุยบ่เนาะ อันนี้บ่าวลุยก็ยังบ่ฮู้ทุกคน ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาจะไปรับฟังความจริงจากสาวไทใหญ่ที่เพิ่นจะออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนาะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เฮาจะได้รับฟังก็คือ เป็นหยังสาวไทใหญ่จึงฮักมักหนุ่มไท แล้วก็เพิ่นก็ยังได้เว้าถึงนิสัยใจคอของหนุ่มไทยว่าเป็นคนแนวใด ถึงเฮ็ดให้สาวไทใหญ่อยากมีแฟนเป็นคนไทยเนาะทุกคน เฮาจะไปฟังความจริงแล้วก็ประสบการณ์ตัวจริงของสาวไทใหญ่ ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจ และก็ต้องขออนุญาตเด้อ เรื่องราวดีๆ เนาะ จากช่องยูทูบน้องหอมท่าเดื่อทุกคน ซึ่งว่าเป็นยูทูบเบอร์คนดังที่เป็นสาวไทใหญ่อยู่ในฝั่งประเทศเมียนมาเลยเนาะ ที่บ่าวลุยก็เป็น FC ของน้องมาแต่โดนๆ เนาะ แต่ว่าช่องของน้องก็เป็นช่องที่ว่าใหญ่ และก็มีชื่อเสียงโด่งดังใน บ่าวลุยก็ได้ติดตามเรื่องราวดีๆ ของเพิ่นที่นำเสนอมาโดยตลอดเนาะทุกคน เอาเนาะทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆ กันเลยเนาะว่าจะเป็นจั่งใด แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะทุกคน ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สบายดีน้อง
สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะคะ
น้ำหอมเนาะ
ขอบคุณค่ะ
สบายดีน้องหอมเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในเรื่องของสาวไทยใหญ่ที่มีแฟนหนุ่มไทย แฟนคนไทยนั่นเองนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องนี้นิดนึงนะคะ ก็คือมีพี่ๆ หลายๆ คนมากๆ นะคะ ที่ชอบคอมเมนต์มาหาน้องหอมว่า น้องหอมอยากเป็นคนไทย ชอบอะไรเกี่ยวกับไทย ทำไมไม่มาอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ถ้าเราแต่งงานกับคนไทย เราก็มีโอกาสที่จะได้เป็นคนไทยด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะ น้องหอมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะ ว่าถ้าเรา คบหาดูใจแต่งงานกับคนไทยไปแล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะได้เป็นคนไทยด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่าตอนนั้นเรายังเด็กอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้เข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็ในตอนนั้นอะสำหรับน้องหอมนะคะ ผู้หญิงที่มีแฟนเป็นคนไทยอะจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก และจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูเหมือน เป็นเกียรติมากๆ มีเกียรติมากๆเลยอะไรเงี้ยที่มีแฟนคนไทยอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือน้องหอมตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ชื่นชอบอะไรที่เกี่ยวกับไทยๆอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรนะคะ ก็ตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าในการที่น้องหอมชอบแบบว่าอะไรที่เกี่ยวกับไทยๆอยู่แล้วนะคะ ก็ ตอนเด็กนะคะก็คือเรียนหนังสือนะคะ ตอนเด็กนี่คือเรียนหนังสืออยู่ที่เชียงตุงนะคะ ก็คือในช่วงนั้นอ่ะมีไกด์นำเที่ยวนะคะ ก็พาพี่น้องชาวไทยมาเที่ยวที่เชียงตุงหรือว่าที่หนองตุงนะคะ หลายๆคนก็จะรู้จักว่าหนองตุงคือที่ไหนนะคะ ก็ในเชียงตุงนี่แหละนะคะ ก็ในตอนนั้นน้องหอมไปเรียนกลับมาเดินผ่านช่วงนั้นพอดีนะคะ แล้วก็เห็นช่วงที่รถทัวร์นะคะ ทัวร์ไทยนะคะ ทัวร์พี่น้องชาวไทยมาจอดลงอย่างเงี้ยจะเป็นรถที่คันใหญ่มากนะคะ แล้วก็แบบได้เห็นคนไทยแล้วก็เลยแบบว่ารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็พี่น้องชาวไทยเขาก็จะพูดภาษาไทยกันอะไรเงี้ย มันเป็นภาษาไทยที่แบบว่าเราได้เห็นแต่ในทีวี เราไม่เคยเห็นแบบ ข้างนอกคุยกันอะไรเงี้ย จนไปเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ แล้วก็วันนั้นมีอยู่วันหนึ่งแล้วก็มีพี่น้องชาวไทยนี่แหละ ก็ลงมาลงหนองตุงเช่นเคยนะคะ ก็เข้ามาทักทายน้องหอมนะคะ ก็ทำให้แบบน้องหอมนี่คือตื่นเต้น แล้วก็ดีใจแบบพูดไม่ออกอ่ะ หน้านี่แดงไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ยังไงอ่ะ มันครั้งแรกอ่ะคือได้สัมผัสกับคนไทยครั้งแรก แล้วก็ได้สัมผัสในการพูดนะคะ ไม่ใช่อะไรเนาะ ได้สัมผัสได้พูดคุยกับคนไทยครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่า ยังไงตื่นเต้นหน้าแดงไปหมดเลยนะคะ แต่น้องหอมพูดภาษาไทยไปแค่ไม่กี่คำนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยที่เราชื่นชอบ แล้วก็แบบ เราไม่เคยไปพูดกับใคร แล้วก็ไม่เคยแบบได้ยินจากปากคนไทยเป็นๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วพอมาคุยกับเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ในสิ่งที่พี่เขาพูดมากับน้องหอมอ่ะน้องหอมฟังเข้าใจหมด แต่เราแค่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออกในครั้งแรกอะไรเงี้ย มันก็มีความตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าสาวไทยใหญ่เราที่มีแฟนเป็นคนไทยนะคะ มีหลายเรื่องมีประสบการณ์หลาย ๆ อย่างมาก ๆ ในวันนี้ที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าคนไทยใหญ่เรานะคะ ชอบแฟนคนไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์ที่เจอมากับตัวเอง แล้วก็เรื่องของตัวเองด้วยนะคะพี่หลายคนยังอาจจะไม่รู้เพราะว่าน้องหอมเองก็เคยมีแฟนเป็นคนไทยมาก่อนนะคะ แต่เรื่องของน้องหอมเอาไว้ทีหลังก่อนนะคะ อันนี้คือจะมาพูดเรื่องของเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือปี 2 ปีที่ผ่านมานี่แหละนะคะ คือพี่พลอะไปรู้จักพี่คนนึงที่เป็นคนไทยนะคะ แต่พี่เขาก็มีฐานะด้วยแหละนะคะ พี่พลเป็นคนทำงานเนาะคือไปได้ไปทำงานรับจ้างเขาก็เลยรู้จักกันนะคะ และทีนี้พี่คนไทยคนนี้ก็ได้มาคบหาดูใจกับ สาวไทยใหญ่คนนึงนะคะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งจะไปบ้านของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ทีนี้พี่คนไทยเขาก็ไม่มีเพื่อนนะคะ ก็มาทักชวนพี่พลนะคะ กับน้องหอมด้วย แล้วก็กับเพื่อนพี่พลอีก 2-3 คนนะคะ เราก็ไปกันนะคะ ไปเที่ยวบ้านของสาวที่เป็นไทยใหญ่นะคะ ก็คือพอไปเที่ยวนะคะ พ่อแม่ทางฝั่งนู้นเขาก็ยังไงอะ เหมือนเขาก็ชื่นชอบอยู่แล้ว แบบว่า เออ ลูกเราคบหนุ่มไทย ลูกเราแบบคบกับแฟนคนไทยอะไรเงี้ย พ่อแม่เขาก็ดีใจอยู่แล้วนะคะ พ่อแม่เขาก็เตรียมกับข้าวทำอะไรรอไว้เลยนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็ได้ไปกินไปดื่มไปอะไรนะคะ ช่วงเย็นๆนี่คือมันมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะทุกคน น้องหอมเองก็ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นนะคะ คือเราก็กินกันช่วงเย็นๆ แล้วก็มึนเมากันนะคะ และทีนี้พ่อแม่ทางฝั่งผู้หญิงนะคะ ก็เชิญผู้แม่ ญาติพี่น้องเฒ่าแก่มาไปอยู่บนบ้าน แล้วเราก็ดื่มกันอยู่ด้านล่างนะคะ พอพี่ที่เป็นคนไทยแล้วก็กับพี่พลด้วยอะไร เราก็เริ่มเมาๆนะคะ ทีนี้พ่อแม่ของผู้หญิงชวนไปบนบ้านนะคะ แต่ใน ณ ตอนนั้นอ่ะ น้องหอมไม่ได้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ชวนไปบนบ้านไปทำอะไรพี่ทุกคนรู้ไหม คือพ่อแม่ของผู้หญิงอ่ะ จับพี่คนไทยกับลูกสาวเขาหมั้นกันอ่ะ งงไหม <laughs> คือน้องหอมเองตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นมีแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าทำให้รู้เลยว่าโอ้โหไม่ใช่มีแค่น้องหอมคนเดียวที่อยากมีแฟนคนไทยนะคะ อันนี้คือพ่อแม่นะคะ พ่อแม่รู้ว่าลูกสาวมีแฟนคนไทยนะคะ มาเที่ยวบ้านครั้งแรกจับมัดมือเลยนะคะ จับหมั้นกันเลยนะคะ น้องหอมก็อึ้งเลยนะคะ ส่วนพี่ที่เป็นคนไทยก็อึ้งเลยนะคะเฮ้ย เอาหมั้นเลยเหรออะไรเงี้ย แต่พี่เขาก็ไหลไปตามน้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างพี่เขาก็เป็นคนที่มีตังค์ด้วย มีฐานะนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต่างคนต่างเมากันนะคะ ทางฝั่งผู้หญิงก็คือจะมีญาติพี่น้องคนเฒ่าคนแก่มานั่งวงเต็มหมดเลย ทางฝั่งพี่ที่เป็นคนไทยนะคะ คือมีแค่พี่พลกับเพื่อนพี่พลสองคนที่ขึ้นไปด้วยกันนะคะ ก็คือมีแค่สองคนไปเป็นพยาน แล้วก็ <laughs> ไปอะไรนะ ไปเป็นพยานให้อะไรอย่างเงี้ย ในงานนั้นอะ ตลกมากเลย มีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้นะคะ อยากได้ลูกเขยเป็นคนไทยขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย น้องหอมก็ตกใจนะคะ ตอนแรกที่พี่พลมาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าน้องหอมเองก็ไม่ได้ขึ้นไปด้านบนด้วย เพราะว่าเขาชวนเฉพาะผู้ชายอะไรเงี้ย ส่วนผู้หญิงเราก็นั่งอยู่ด้านล่างนี่แหละนะคะ แล้วก็ทีนี้เรียกไปบนบ้านก็คือไปจับพี่ที่เป็นคนไทยกับลูกสาวมัดมือกันเฉยเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็ชอบผู้หญิงไทยใหญ่อยู่แล้วไงนะคะ แต่พอไปถึงไปบ้านครั้งแรกก็คือจับมัดมือกันเลยอะไรเงี้ย จับหมั้นกันเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอุ้ยเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรออะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยทำให้รู้เลยว่าไม่ใช่มีแค่น้องหอมคนเดียวที่อยากมีแฟนเป็นคนไทยอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องของแม่ละกันเนาะ เรื่องของแม่น้องหอมก็คือทุกวันนี้ก็มีแฟนเป็นคนไทยอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะคะ แล้วก็คือแม่ก็ได้แต่งงานกับคนไทยนะคะ อยู่กันมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ หลายคนก็สงสัยว่า อ๋อ เพราะแบบนี้นี่เอง น้องหอมเป็นลูกครึ่งไทยนี่เองนะคะ ทำไมถึงพูดภาษาไทยชัดอะไรเงี้ย ที่จริงไม่ใช่นะคะ ก็คือพ่อกับแม่น้องหอมนะคะ ก็ได้แยกทางกันตั้งแต่น้องหอมยังเด็กนะคะ แล้วก็ทีนี้แม่ก็ไปทำงานที่ไทยนะคะ จนได้เจอกับคนไทยคนหนึ่ง แล้วก็เลยได้แต่งงานกันนะคะ อยู่ด้วยกันมา 20 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่ไทยนะคะ อันเนี้ยคือน้องหอมรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก เวลามีแฟนเป็นคนไทยได้แต่งงานกับคนไทยอะไรเงี้ย แล้วก็มาเรื่องของพี่สาวนะคะ พี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทุกวันนี้ก็มีแฟนคนไทย แต่งงานกับแฟนไทยนะคะ แล้วก็ได้อยู่ที่ฝั่งไทยกันเยอะมากเลยนะคะ มีหลายคนมากๆนะคะ แล้วก็คือเวลาเราแต่งงานอะ ไม่มีใครที่แบบว่าอยากจะอยู่ทางฝั่งนี้ เพราะว่าทางฝั่งนี้มันหางานยาก แล้วก็เป็นคนไทยที่แบบว่าจะมาอยู่ทางฝั่งพม่าอะไรเงี้ย มันอยู่แล้วก็มันอยู่ยากอะไรเงี้ย หาเรื่องการงานอะไรเงี้ย มันก็ทำงานยากด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนมากก็คือเวลาคนไทยใหญ่เราแต่งงานนะคะ ก็จะข้ามไปอยู่ทางฝั่งไทย จะชวนพ่อแม่ครอบครัวไปอยู่ทางฝั่งไทยกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยู่แถวๆหน้าด่านแม่สายจะรู้นะคะ ว่าแม่สายนั้นจะมีพี่น้องชาวไทยใหญ่เยอะมากจริงๆนะคะ เพราะส่วนมากก็คือได้ลูกเขยเป็นคนไทยบ้าง ได้แฟนเป็นคนไทยบ้างนะคะ ก็ได้ย้ายกันไปอยู่ทางฝั่งนู้นกันเยอะนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของน้องหอมนะคะ ก็เคยมีแฟนเป็นคนไทยมาก่อนเช่นกันนะคะ ก่อนที่จะมาเจอกับพี่พลอะไรอย่างนี้นะคะ คือส่วนตัวน้องหอมก่อนหน้านั้นอะ คืออยากมีแฟนคนไทยมาก แล้วก็คนที่มีแฟนเป็นคนไทยจะรู้สึกเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากนะคะ เพราะว่าส่วนตัวนะคะ ที่ทำไมถึงชอบอยากจะมีแฟนคนไทยนะคะ พูดถึงเปรียบเทียบที่ว่าประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น ไทย เกาหลี ญี่ปุ่น จีนนะคะ แล้วก็ฝรั่งอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวน้องหอมอะจะในต่างประเทศนี้น้องหอมจะชอบคนไทยมากกว่านะคะ เพราะว่าความคิดส่วนตัวคือถ้าเรามีแฟนคนไทยนะคะ แบบว่าเราจะสื่อสารกันพูดคุยกันนะคะ แล้วก็หน้าตาอะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายเคียงกัน การพูดการจาก็ฟังออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะ เวลาเรามีแฟนคนไทยนะคะ แล้วก็อยู่ติดใกล้กับพม่าเราด้วยนะคะ เวลาอยู่ทางฝั่งไทยก็สามารถไปมาหาพี่น้องได้ ข้ามไปมาเที่ยวหากันได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่3ที่อยากมีแฟนเป็นคนไทย เพราะว่าคนไทยนั้นเป็นคนที่พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆนะคะ เพราะว่าคนไทยนั้นเวลาพูดจะมีคำว่าครับกับครับท้ายตั้งแต่จะมีคำว่าครับแล้วก็ค่ะด้วยอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงและผู้ชายนะคะ จะเป็นคนที่พูดอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆนะคะ ก็คือตอนนั้นนะคะ ก็ได้ไป ตอนที่น้องหอมเริ่มมีแฟนคนไทยนะคะ ก็ไปหาแม่นะคะ แม่ที่คบกับแฟนคนไทยที่อยู่กันมา 20 ปีเนี่ย 20 กว่าปีเนี่ยแหละนะคะ ก็ได้ไปหาแม่ชั่วคราว ก็นานๆทีจะได้ไปครั้งหนึ่ง พอไปก็ไปอยู่ก็หลายๆเดือนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอไปก็คือแบบเริ่มรู้จักคนที่นู่นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เริ่มมีแฟนเป็นคนไทยนะคะ แล้วได้คบหาดูใจกันเนาะ ก็ได้มีแฟนเป็นคนไทยอย่างที่ตัวเองแบบคาดหวังไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดีใจนะคะ เพราะว่าคนไทยอ่ะเขาพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนั้นนะคะที่มีแฟนคนไทยนะคะ น้องหอมก็คิดว่ากะว่าจะแต่งงานอยู่ที่ไทยไปเลยอะไรเงี้ย แต่มันก็คือมีเรื่องมีปัญหาอะไรกันก็ต้องเลิกรากันเนาะ เพราะว่าในตอนนั้นน้องหอมก็ยังเด็กอยู่เนาะ อายุแค่ประมาณ 18 19 อะไรเงี้ย เราก็ยังไม่มีความคิดเยอะนะคะ ก็คุยกันมาก็นานพอสมควรอยู่นะคะ จู่ๆก็ได้เลิกรากันไป ก็คือแบบฝันที่เคยคิดไว้ว่าอยากจะมีแฟนคนไทย อยากจะแต่งงานกับคนไทย มันก็คือล้มเหลวไปเลยนะคะ ก็เลยเลิกรากันไปนะคะ ก็ได้กลับมาอยู่ที่ท่าเดื่อนะคะ ก็ได้กลับมาอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ ก็จนได้มาเจอกับพี่พลนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็อยู่กับพี่พลนะคะ ก็ไม่ได้คิดเรื่องที่แบบว่ามีแฟนคนไทยหรือคนที่ไหนแล้วแต่ว่าขอแค่ให้รักเราเราก็โอเคแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรื่องนั้นก็คือไม่ได้คิดไปเลยนะคะ อันนี้วันนี้น้องหอมที่มาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ก็พี่น้องคนไทยใหญ่นะคะ ถ้าให้เลือกแฟนต่างประเทศหลายประเทศอ่ะจะชอบคนไทยมากกว่านะคะ แล้วก็เวลาคนที่มีแฟนเป็นคนไทยอ่ะจะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ทุกวันนี้พี่สาวนะคะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็อยู่ทางฝั่งไทยกันเยอะมากหลายครอบครัวมากๆเลยจริงๆนะคะ แม่ก็ยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่เหมือนกันทุกวันนี้นะคะ ก็เวลาแม่พาพ่อมาที่บ้านทีนึงก็คือจะแบบมีคนมาทักทายเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเป็นแฟนของแม่ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นแฟนของแม่ด้วย แล้วก็เป็นคนไทยด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อที่เป็นคนไทยก็พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนมาก มันพูดแบบพูดดีอะยังไงนะคะ ก็มันก็ทำให้คนทางเนี้ยชื่นชอบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้แหละ เพราะทำให้น้องหอมมาตั้งแต่เด็กนะคะ เคยแบบว่าชอบอะไรเกี่ยวกับไทยๆนะคะ แล้วก็พอได้มีแฟนคนไทยก็รู้สึกดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ แต่ยังไงก็มีหลายๆคนที่คอมเมนต์มาว่าถ้าอยากเป็นคนไทยก็ต้องมาแต่งงานกับคนไทยอย่างเดียวนะคะ แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้แล้วนะคะ <laughs> แล้วพี่ทุกคนนะคะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องเหล่านี้แล้วพี่ทุกคนมีความรู้สึกยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ พี่ๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าน้องหอมก็เคยมีแฟนเป็นคนไทยมาก่อนนั่นเองนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ พี่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สบายดี สบายดีเนาะ ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັงຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງເรื่องราวของน้องหอมที่เพิ่นได้เล่าถึงหนุ่มไทยที่ไปเยี่ยมยาม หรือว่าไปเที่ยวชมบ้านสาวไทยใหญ่อยู่ในฝั่งประเทศพม่าเลยทุกคน แล้วก็ຖືก <laughs> พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องจับหมั้นหมายอยู่ในบ้านของเจ้าสาวเลยเนาะทุกคน อันนี้มันเป็นฮีตคองประเพณีที่ว่าคล้ายคือกับอยู่ในฝั่งลาวเฮาเลยเนาะ ที่ว่าเห็นลูกสาวของตัวเองฮักมักกับหนุ่มต่างบ้านหรือว่าต่างประเทศเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้เที่ยวไปมาหาสู่กัน แล้วก็ฮอดเวลาแล้วก็ฉวยโอกาสจับหมั้นหมายกันเลยทุกคน มันก็เป็นฮีตคองประเพณี ก็คล้ายๆคือกับฮีตคองประเพณีอยู่ทางบ้านบ่าวลุยเลยเนาะ อันนี้เนาะ คือดังที่น้องหอมเพิ่นได้เล่ามาทุกคน <laughs> บ่าวลุยก็ลุ้นอยู่ว่า ป้า เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในแบบใดเนาะทุกคน ที่ว่ามีการจับหมั้นหมายอยู่ในเฮือนของฝ่ายหญิงทุกคน บ่าวลุยก็ฟังไปฟังมา โอ้ มันก็คล้ายๆคือกันกับอยู่บ้านทางบ่าวลุยเป๊ะเลยเนาะ ตามความคิดส่วนตัวของบ่าวลุยเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ไปมันกะบ่เสียหายดอกทุกคนเนาะ ถ้าว่าเฮามักฮักกันแท้ แล้วก็จริงใจต่อกันแท้ ถึงว่าจะมีการจับหมั้นหมายโดยที่เฮาบ่ทันได้ตั้งโตและมีสติกะบ่เป็นหยังทุกคน แนวใดเฮาก็ฮักมัก มีความหวังว่าจะแต่งงานกันแล้วเฮาก็หมั้นหมายไปเลยเนาะ มันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งเนาะทุกคน ถ้าเฮาบ่มีการฮักมักกันนี่ก็อาจจะมีปัญหาได้เนาะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สาวไทยใหญ่เพิ่นก็บอกว่าหนุ่มไทยหรือว่าผู้บ่าวไทยก็แม่นความหวัง หรือว่าเป็นสิ่งที่เพิ่นฮักมัก แล้วก็พ่อแม่ผู้ใหญ่ทางเพิ่นก็ฮักมักหนุ่มไทยหรือว่าผู้บ่าวไทยอยู่แล้วเนาะ มันก็บ่เป็นสิ่งที่แปลกที่ว่าเพิ่นอยากได้เขยเป็นคนไทยหั้นแหละเนาะทุกคน อีกอย่างหนึ่งน้องหอมเพิ่นก็ยังได้เล่าถึงอดีตที่ผ่านมาเกี่ยวกับเพิ่นได้คบหาหนุ่มไทยในหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าก็บ่สมหวังในสิ่งที่เพิ่นคิดเนาะ อันนั้นมันก็แล้วแต่บุญวาสนาที่ว่าบ่ได้เขยหรือว่าได้สามีเป็นคนไทย แต่ว่าจั่งใดก็อย่า เฮาก็ฮักแพงกัน ไปมาหาสู่กันได้ปกติทุกคน มันก็บ่มีหยังที่จะแบ่งแยกความฮักความสัมพันธ์ระหว่างสาวไทยใหญ่กับคนไทยได้เนาะ บ่าวลุยคิดว่ามันเป็นแบบนั้นเนาะ ถ้าหากพี่น้องให้มีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาโอ้ลมกันได้เด้อเนาะ มื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากกันเพียงเท่านี้เนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย.